ครอบครัวของเหรียญชัยสีหวงษ์เป็นชาวจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งในวัยเด็กเจ้าตัวชอบวิ่งเล่นกับเพื่อนๆแถวบ้าน และชื่นชอบการเตะฟุตบอล แต่ด้วยความเร็วที่เหนือธรรมดาทำให้การวิ่งของเจ้าตัวดูโดดเด่นเป็นพิเศษ จนกระทั่งช่วงประถมปลาย เหรียญชัยได้ถูกชักชวนลงแข่งขันกรีฑาประจำจังหวัดสมุทรปราการ และสามารถคว้า 3 เหรียญทองใน 3 ระยะวิ่งให้กับโรงเรียนวัดด่างสำโรง ใช้แววเจ้าลมกรดออกมาทันที
สวัสดีครับผมโค้ชเหรียญชัยสีหวงษ์นะครับ ปัจจุบันเป็น ผู้ฝึกสอนทีมนักกีฬาบ็อบสเลดทีมชาติไทยนะครับแล้วก็เป็นผู้ฝึกสอนของทีมกีฬาของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับเป็นโค้ชของกองทัพเรือ เริ่มจากตอนเด็กๆเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วนะครับแต่กีฬาที่เล่นบ่อยก็น่าจะเป็นฟุตบอล นะครับแล้วก็เคยไปคัดฟุตบอลแล้วตอนนั้นที่โรงเรียน มัธยมที่หนึ่งแล้วก็ไม่ติด พอคัดไม่ติดปุ๊บก็เลย ยังมองหากีฬาที่อยากเล่นอยู่ก็เลยไปลองไปสมัครวิ่งแข่งกับเขาดูเขามีที่โรงเรียนเขามีเปิดคัดตอนมัธยมต้น ก็ไปสมัครแล้วก็ไปคัดตัวแล้วก็ติด พอติดก็ได้ครั้งแรกก็คือก็ได้แข่งในนามของโรงเรียน ครับ ไปแข่งแล้วก็ได้เหรียญทองหมดเลยทุกรายการ
แม้ว่าพรสวรรค์จะทำให้เหรียญชัยมีความเร็วเหนือกว่าเด็กหลายๆคน แต่ว่าเมื่อเจ้าตัวเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งขึ้นกว่าที่ผ่านมา เหรียญชัยทบทวนตัวเองและทำให้ตระหนักได้ว่าต้องมีการฝึกซ้อมที่ดีกว่านี้ จนเจ้าตัวขยับเวลาและทำอันดับได้ดีขึ้นตามลำดับ การพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องทำให้ถูกชักชวนให้เข้ามาเป็นนักกีฬาทีมชาติ จากพลตำรวจตรีสุภวนัทอริยมงคลหรือแฝดเล็ก อดีตตำนานนักวิ่งทีมชาติไทยและประธานผู้ฝึกสอนกรีฑา
แข่งในนามจังหวัด ในระดับเยาวชนก็ เริ่มที่จะเจอคู่แข่งที่เก่งๆครับก็ติดไปแข่งเยาวชนแห่งชาติในนามของจังหวัดสมุทรปราการครั้งแรกเนี่ย ไปแข่ง100 เมตรเนี่ยได้อันดับที่6แข่งเสร็จก็ เดินมาในห้องน้ำร้องไห้ เพราะว่าแข่งมาตลอดไม่เคยแพ้เลย แล้วพอมาแพ้ก็เป็นนักกีฬาที่เป็นเยาวชนทีมชาติทั้งนั้นที่เราแพ้แต่ด้วยความที่เรา ไม่เคยแพ้ใครเลยแล้วมาแพ้ครั้งแรกก็รู้สึกครั้งนั้นก็รู้สึกเสียใจแล้วก็ร้องไห้ แต่ก็ยังไม่ได้ย่อท้ออะไรก็ยังอยากจะวิ่งอยู่ครับ
ศึกแรกที่เหรียญชัยติดธงรับใช้ทีมชาติชุดใหญ่คือกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 12 ที่เมืองฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่น เมื่อปี 2537 ในการแข่งขันวิ่งผลัด 4 คูณ 100 เมตรชาย แม้จะไม่ได้เหรียญรางวัลกลับมา แต่ว่าเจ้าตัวได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ระดับทวีปมาอย่างเต็มเปี่ยมทำให้ในปีถัดมาเหรียญชัยสีหวงษ์ชื่อเสียงโด่งดังถึงขีดสุด เมื่อเจ้าตัวคว้ามาได้ถึง 4 เหรียญทองในมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 18 ที่สนามสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่เป็นเจ้าภาพเมื่อปี 2538 ทำให้เหรียญชัยเป็นนักกรีฑาชายไทยคนที่ 4 ที่สามารถคว้าเหรียญทองซีเกมจากการวิ่งระยะสั้นครบทั้ง 3 อีเวนต์
ครั้งแรกเนี่ยติดทีมชาติก่อนเป็นเอเชียนเกมที่ฮิโรชิมาเป็นปีเดียวกันกับที่ได้เหรียญทองทีมวิ่งผลัด4x100ของเยาวชนเอเชียเป็นปีเดียวกันแล้วก็ติดทีมชาติเลยปีนั้น หลังจากปีนั้นก็ เป็นซีเกม ที่เชียงใหม่ ปี38ครับ ตอนนั้นก็ฝ่าฟันซ้อมซ้อมซ้อมแล้วก็คัดตัดตัวครั้งสุดท้ายก็ได้ลง100เมตร200เมตร4x100แล้วก็4x200เมตร ครับ ตอนคัด200เนี่ยเข้าที่2ครับ แต่ก็ได้ลงเพราะว่า โควต้าก็คือส่งได้2คน ครับเข้าที่2แต่ครั้งนั้นที่เข้าที่2เนี่ยได้ประสบการณ์ ที่เรารู้เลยว่าเวลาที่เราวิ่งขณะที่เรานำอยู่เราควรจะต้อง คิดอะไรอยู่วางแผนยังไงในการวิ่ง
จากนักกีฬาธรรมดากลายมาเป็นนักกีฬาฮีโร่ซีเกม ชื่อเสียงและเงินทองก็หลั่งไหลเข้าหา ซึ่งเหรียญชัยในช่วงวัย 19 ปี ไม่เคยสัมผัสความสำเร็จแบบนี้มาก่อน ทำให้เจ้าตัวมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป ขาดซ้อมติดเที่ยวและไม่มีวินัย ทำให้สมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยลงโทษแบนเจ้าตัวนานถึง 2 ปีอดไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกม 1996 ที่เมืองแอตแลนตา ประเทศสหรัฐอเมริกา รวมถึงหมดสิทธิ์ป้องกันแชมป์ซีเกมครั้งที่ 19 ที่กรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย
หลังจากที่เรามีชื่อเสียงเริ่มมีเงินแล้วก็มีแฟนเข้ามาด้วยมีผู้หญิงเข้ามาเราก็มีปัญหาเรื่องการดูแลฝึกซ้อมตัวเอง ยังอยากจะมีความสุขส่วนตัวคือเราแบ่งเวลาไม่ได้เรื่องของเรื่องนะครับหลังจากนั้นก็โดนแบนไป2ปีลุงเล็กให้โอกาสเสมอนะครับว่าคิดว่าตัวผมเนี่ยสามารถทำได้แล้วก็กลับมาได้แกก็คอยให้กำลังใจแล้วก็ ดูแลใกล้ชิดประกบตลอดเวลาไม่ให้เราเขวให้สมาธิเราพยายามดึงสมาธิของเรากลับมาให้อยู่ในโฟกัสให้อยู่เรื่องการฝึกซ้อมให้ได้